ทีนี้พอมีกฎหมายมาตราแบบนี้แล้วสังคมไทยท่ามกลางความขัดแย้งทางการเมืองสูงขนาดนี้คนวิพากษ์วิจารณ์ก็สูงคนนินทาก็สูงแต่ตอนนี้สังคมไทยค่อนข้างมีแนวโน้มที่จะเหมารวมหมดนะว่าคนวิพากษ์วิจารณ์คนนินทาเท่ากับคนที่พยายามจะล้มล้างสถาบันกษัตริย์คุณอนันต์มองข้อกล่าวหาที่รุนแรงขนาดนี้ยังไงฮะ
ผม ผมไม่เอาตัวผมเข้าไปยุ่งกับเรื่องพวกนี้เลยนะผมไม่อ่าน
ครับ อืม
เพราะว่าผมรู้สึกว่า หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตผมเนี่ยผมเมื่อเมื่อผมมาถึงอายุขั้นนี้แล้วเนี่ยผมจะอ่านหรือจะสนใจในเรื่องที่มันสร้างสรรค์มากกว่า
ครับ
แล้วก็ผมผมไม่มีพื้นพื้นความรู้เพียงพอที่จะ ที่จะมาวิจารณ์สิ่งเหล่านี้ได้แต่ผมว่าข้อสังเกตของผมคือว่าสังคมไทยเนี่ย
อืม
มันค่อนข้างจะตีตัวออกห่างจากความจริงมากขึ้นมากขึ้นนะ
ฮะ
ให้หมกมุ่นอยู่กับเรื่องของข่าวลือ
อืม
หมกมุ่นอยู่แต่เรื่องข่าวอกุศลหมกมุ่นอยู่ในเรื่องของ
ครับ
ของการแผ่ขยาย
ความเกลียดชังเหรอฮะ
คำ คำโกหกคำคำเกลียดชังคำประหัตประหาร
ครับ อืม
คำทำลายซึ่งกันและกัน
ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นผมว่าเป็น เป็นสิ่งที่ที่ที่สังคมน่าต้องระมัดระวังต่อไปในอนาคต
ครับ ทีนี้พอมีข้อกล่าวหาแล้วก็มีผู้ที่จงรักภักดีแล้วก็มีผู้ที่จงรักภักดียิ่งกว่ากษัตริย์เองอีกเนี่ยก็เกิดกระบวนการล่าแม่มดขึ้นมาไปเที่ยวหาคนตามเว็บไซต์ไปเที่ยวดูทั้งหมดตาม Facebook ว่าใคร พูดจาหมิ่นประมาทหรือว่าอาจจะไม่ได้เข้าข่ายหมิ่นประมาทแค่นินทาก็จะเกิดกระบวนการล่าและเอาชื่อมาประนามคล้ายๆกับสมัย วุฒิสมาชิกโจเซฟแมคคาร์ธีที่ไล่ล่าคอมมิวนิสต์ในสหรัฐอเมริกาคุณอนันต์ครั้งหนึ่ง เคยเป็นเหยื่อของกระบวนการล่าแม่มดเหล่านี้อยากให้อุทาหรณ์อะไรกับสังคมไทยฮะ
คุณให้เกียรติผมมากไปหน่อยนะ
ครับ
ผมคิดว่าผมเป็นเป็นเป็นเหยื่อ ของการแย่งชิงอำนาจมากกว่า
โดยอันนี้เป็นข้ออ้างเหรอฮะครับ
ผมแน่ผมแน่ใจผมเป็นข้ออ้างเท่านั้น
ครับ
ผมแน่ใจว่าจะเป็นบุคคลใดก็ตามนะที่จะเป็นทหารก็ดีหรือหรือทางด้าน ดูแลเรื่องความมั่นคงก็ดีที่กล่าวหาผมเนี่ย ผมว่าในใจเขารู้ว่าผมไม่ผมไม่ไม่ไม่ใช่คอมมิวนิสต์อะ
ครับ
แต่ก็จะต้องการให้ให้ผมออกจากให้ผมพ้นจากตำแหน่ง
ครับ
แล้วก็ มันก็เลยใช้ใช้ใช้คำ
อืม
ข้ออ้างนี้เป็นเป็นเป็นคำกล่าวหา
ข้ออ้างเหล่านี้ครับ
ก็เขาก็ไม่ไม่ไม่ยังยังอยู่ยัง ยังยึดอยู่กับไอ้ไอ้ ไอ้ความแปลกประหลาดของสังคมบางอย่างที่ คือเขาไม่มองว่าคนอย่างผมเนี่ยถ้าเกิดผมรู้ว่าเขาไม่อยากได้ผมผมก็ลาออกเอง
ครับ บอกกันดีๆก็ได้ใช่ไหมฮะ
แต่ตอนนั้นผมลาออกไม่ได้เพราะมันเมื่อเมื่อเมื่อมีรัฐประหารใหม่ๆปลัดกระทรวงทำหน้าที่รัฐมนตรีอ่ะ
เพราะว่าอะไรครับ แทนรัฐมนตรีครับ
ประเด็นของผมเออแปลกนะเขากล่าวหาผมเป็นคอมมิวนิสต์นะ
ฮะ
คือตอนนั้นรัฐประหารวันที่หกใช่ไหม
ครับ
ผมเป็นผมเป็นผู้รักษาการตำแหน่งรัฐมนตรีอยู่จนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ด
ฮะ
สิบห้าวัน แล้วเขา สั่งผมพักราชการวันที่ยี่สิบสองหรืออะไรเนี่ย โดยกล่าวหาผมผมเป็นคอมมิวนิสต์ ปล่อยให้ผมไปให้ปล่อยให้คอมมิวนิสต์นั่งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศอยู่ได้ตั้งสิบ สิบหกวัน
ครับ <laughs> ก็ดูไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย
อืมแสดงความ มันแสดงอะไรบางอย่างของวิธีคิดของคนคนนั้นใช่ไหม
ครับ
แต่ก็นี่เป็นเรื่องผ่านไปแต่ผมว่าไอ้ไอ้ไอ้สิ่งที่คุณอ้างเลยแมคคาร์ธีมันก็มีสมัยนั้นก็มีแต่สมัยนั้นเป็นเรื่องของสงคราม
ครับ
อุดมการณ์อ่ะมันเป็นเรื่องของ ideology คือ พวก เกลียดคอมมิวนิสต์
ครับ
พวกคลั่งคอมมิวนิสต์ก็มี
ครับ
พวกพวกเกลียดก็มี และพวกเกลียดมากกับพวกคลั่งมากนี่ก็เป็นปัญหาของลัทธิคอมมิวนิสต์เอง
อืม ครับ
นะ ผมว่าก็ไอ้นี่ก็เป็นเรื่องของชีวิตผมว่าอย่าไปถืออย่าไปคิดอะไรมาก
ครับ ทีนี้วันนี้มันย้อนคล้ายๆประวัติศาสตร์ย้อนมาแต่ไม่ได้เป็นปัญหาคอมมิวนิสต์อีกต่อไปฮะเป็นปัญหาคนที่จงรักภักดีมากๆกับคนที่ไม่ค่อยจะจงรักภักดีคุณอนันต์มองความขัดแย้งและพยายามป้ายสีกันไปมาของกลุ่มกลุ่มต่างๆเหล่านี้ในสังคมไทยอย่างแล้วจะไปอย่างไรให้พ้นจากข้อขัดแย้งนี้ฮะไปอย่างไรให้พ้นจากข้อขัดแย้งนี้ฮะ
ก็ ก็ก็ ในในกลุ่มสองกลุ่มที่ผมไม่ทราบว่ามีมากมีหรือไม่หรือมีหรือไม่มีหรือมีมากน้อยแค่ไหนนะแต่ผมว่าถ้าเผื่อมีนะ
ครับ
ส่วนหนึ่งก็คงไปแก้ไขเขาไม่ได้
ครับ
นะ เพราะเขาทำอย่างนั้นเพราะเขาเชื่อ เพราะเขาเชื่อจริงเชื่อจริงจัง
เชื่ออย่างจริงใจ ครับ
แต่ส่วนใหญ่ก็อาจจะทำอย่างนั้นเพราะมันมี
ครับ
มันมีระเบียบวาระซ่อนเร้นอยู่
อืมฮะ
อยากจะนำไปสู่ผลประโยชน์อะไรบางอย่าง ก็คงคงพูดกันลำบาก
ครับ
แต่ทำผมว่า แต่คนที่เรียกว่าทำไปโดย รู้เท่าไม่ถึงการ รู้ก็คงจะต้องใช้สติมากขึ้น
ครับ
ในทางในทางศาสนาก็บอกแล้วว่า ความรู้หาได้
อืม
แต่ความรู้นี่มันจะต้องนำไปสู่การมีสตินะการมีปัญญานะ
ครับ ฮะ
การมีปัญญา
ครับคุณอนันต์ผ่านวิกฤตการณ์ทางการเมืองมาหลายครั้งแล้วในฐานะผู้นำก็เป็นผู้นำที่พาประเทศ ผ่านวิกฤตมาได้หลายครั้งวันนี้ถ้าจะพูดถึงผู้นำคนต่อไปของประเทศไทยคุณอานันต์อยากพูดอะไรกับผู้นำคนต่อไปครับ
ไม่มีผมเป็นคนไม่ค่อยไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยชอบชอบแนะนำอะไรนะ ผมคิดว่า ผมเองก็ ในชีวิตผมก็ มีผู้ยงผู้ใหญ่ที่นับถือ สองสามคน
ครับ
ซึ่งผมอาจจะไปปรึกษาหรือนะ แต่ผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเองนะจากประสบการณ์จากการเฝ้าสังเกตการเฝ้าระวังในสิ่งที่ นะในการปรับปรุงตัวเองด้วยนะเพราะว่า ผมไม่ผมไม่อยู่ในฐานะที่จะที่จะสอนใครหรือที่จะที่จะให้คำแนะนำใครได้
ครับ
มันสิ่งหนึ่งมันมันมีบางอย่างที่มัน ความเป็นผู้นำนี่มันเกิดโดยธรรมชาติ
ครับ
ขณะเดียวกันก็อาจจะส่วนหนึ่งก็อาจจะเกิดจากประสบการณ์ แต่ผมว่า ไปพูดในสิ่งที่ขณะนี้มีกลุ่มประชาชนคนไทยเขาเริ่มทำกันอยู่คือว่า
ครับ
ต้องฟัง คิด พูดและทำ
ฮะ
แต่ถ้าบอกฟังไม่เป็นคิดไม่ออกพูดไม่จริง และทำไม่ถูก
ครับ
มันก็ลำบาก
อืมคุณอนันต์มีความฝันไหมครับว่าอยากจะเห็นสังคมไทย นับจากวันนี้ไปเป็นอย่างไรหลังจากที่เราอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งทางการเมืองมาเป็นเวลายาวนาน
ผมเป็นคนไม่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 ค่อยฝัน
ครับ
นะแต่กลางคืนฝันบ่อยนะ แล้วฝันทีไรเป็นเรื่องร้ายทั้งนั้น
<laughs> ครับ ครับ
<laughs> ผมเป็นคนไม่ฝันแต่ผมมีความมีความเชื่อถืออะไรบางอย่างว่า
ครับ
เมืองไทยอยู่รอด และผมก็ยังมีความเชื่อถือว่า ถ้าไปดูจากประวัติศาสตร์ไทยแล้วเนี่ย
ครับ
สังคมไทยมันก็มีความล้มเหลวมากมายมีความผิดพลาดมากมาย แต่มันก็มีบางสิ่งบางอย่างใน ในอุปนิสัยของคนไทยเนี่ย ที่มันจะทำสาทำให้เราสามารถ รอดพ้นจาก ภัยอันตรายทั้งหลายได้
ครับ
เราเราเป็นประเทศชาติที่ไม่ ไม่เป็นเมืองขึ้นเมืองของต่างชาติเป็นอิสรภาพมาตั้งแปดร้อยปี
ครับ
เมืองไทยต้องมีอะไรดีคนไทยต้องมีอะไรดีผมยังมีความเชื่อมั่นครับ
อืม ครับ ครับ ในวันที่เลวร้ายที่สุดในวันที่กำลังใจตกต่ำที่สุดคุณอานันท์ประคองชีวิตประคองจิตใจตัวเองให้ผ่านวันเลวร้ายอย่างนั้นมาได้ยังไงฮะ
ผมเป็นคนไม่คิดมากไง
ครับ
แล้วผมเป็นคนที่เรียกว่า ไอ้ความเลวร้ายที่เกิดขึ้นเนี่ยผมจะไม่คิดว่าเพราะคนนั้นทำหรือคนนี้ทำหรือเป็นเคราะห์กรรมของผมหรือเป็นเพราะ ไม่ผมไม่ไปนั่งวิเคราะห์
ครับ
แต่ผมจะเป็นคนที่ว่า เราจะทำยังไงที่จะให้ผ่านพ้น ไอ้วิกฤตอันนั้นหรือความเคราะห์หรืออะไร
ครับ
เคราะห์กรรมอันนั้นไปได้
ครับ
นั้นผมจะเป็นคนที่ว่า ความหลังไม่ลืมนะ
ฮะ
แต่ความหลังไม่ลืมไม่จะไม่มีความโกรธแค้น
ครับ
ไม่มีความอาฆาตพยาบาทไม่มีความเจ็บใจนะ
ครับ
อยู่กับโลกปัจจุบันแต่ผมมองสู่อนาคตมากกว่า
อืม ครับ
ผมถือว่าทุกครั้งเนี่ยในชีวิตคนเราเนี่ยมันมีวิกฤตวิกฤตส่วนตัวในเรื่องครอบครัววิกฤตในเรื่องการงานวิกฤตเรื่องต่างๆเนี่ย ข้อทดลองของ ว่าคนคนนั้นเนี่ยแข็งแกร่งยังไงก็อยู่ว่าเขาสามารถแข็งแกร่งที่ผ่านพ้นอุปสรรคก้าวข้ามไปได้ไหม
ครับ
แล้วจะทำให้อนาคตเขาเนี่ย ดีขึ้น
ครับ ขอบคุณคุณอานันท์ ปันยารชุนครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับและนี่น่าจะเป็นคำตอบนะครับว่าสังคมไทยจะผ่านพ้นวิกฤตอันร้ายแรงครั้งนี้ไปได้อย่างไรตอบโจทย์คืนนี้ผมพินโยไตรสุริยธรรมาและคุณอานันท์ ปันยารชุนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ